ที่ศูนย์บริการฉีดวัคซีนนอกอาคารโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ประชาชนก็ทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุหลังพบผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้วก็เตรียมต้อนรับลูกหลานที่จะเดินทางลบมาเยี่ยมญาติในช่วงของวันหยุดเทศกาลสงกรานต์โดยประชาชนค่ะสามารถ Walk in เข้ารับการฉีดวัคซีนได้ที่ศูนย์บริการฉีดวัคซีนนอกอาคารโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายมีบริการทั้งเข็ม1เข็ม2แล้วก็เข็มกระตุ้นทั้ง3แล้วก็เข็มที่4เลยค่ะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สืบสายกฤษณพันธ์อายุรแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ก็กล่าวนะคะว่ากลุ่มเป้าหมายหลักที่ต้องการให้ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนแต่ลืมไปนะคะว่าลูกหลานที่อาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาต้องออกไปทำงานไปพบปะผู้คนซึ่งอาจจะได้รับเชื้อเข้ามาสู่คนในบ้านได้โดยเฉพาะผู้สูงอายุหากได้รับเชื้อแล้วมักจะมีอาการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตนะคะจึงอยากแนะนำให้มารับวัคซีนส่วนสำหรับผู้ที่เคยติดเชื้อโควิด
อืม
-19 ค่ะแล้วก็รักษาหายแล้วก็ยังมีความจำเป็นต่อการมารับวัคซีนอยู่นะคะโดยควรเว้นระยะเวลาประมาณ3เดือนหลังหายป่วยค่ะส่วนการกระตุ้นภูมิค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนไปแล้ว2เข็มเมื่อเวลาผ่านไปค่ะประสิทธิภาพในการป้องกันก็จะลดลงมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้นนะคะคุณหมอแนะนำให้มารับการวัคซีนกระตุ้นเข็ม3หรือเข็ม4เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานค่ะ
อืม นี่เป็นบรรยากาศ
นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะการ ศูนย์ฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลหาดใหญ่กรุงเทพนะคะเรียกว่าก็มีประชาชนทั่วไปนะคะทั้งผู้สูงอายุแล้วก็มีน้องๆด้วยนะคะอายุ 5-11 ปีก็เข้าไปรับการฉีดวัคซีนกันที่นี่นะคะ
ใช
ก็บรร่ ยากาศก็คนก็เดินทางมาเรื่อยๆนะคะไม่ได้แออัดมากลองฟังเสียงคุณหมอค่ะ
ผู้สูงอายุจริงๆเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของ การฉีดวัคซีนโควิดนะฮะรวมทั้งวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะไรด้วยนะครับเพราะว่า ผู้สูงอายุเนี่ย เป็น กลุ่มซึ่งถ้าติดโรคแล้วมีอาการ รุนแรงนะฮะมีอาการรุนแรงเยอะ อาจจะคิดว่าไม่จำเป็นนะเพราะว่าตัวเองอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนนะฮะแต่ลืมไปว่าลูกหลานที่กลับมาเนี่ย เขาจะออกไปข้างนอกไปทำงานนะไปเที่ยวไปอะไรซึ่งไปรับเชื้อมาแล้วก็เอามาให้เขาที่บ้านนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆเขาก็ต้องป้องกันตัวเองก็คือควรจะฉีดวัคซีนไปด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ โควิดมันยังระบาดกันเป็นวงกว้างนะครับ
ได้
เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยก็ควรจะต้องมาฉีดแล้วล่ะ นะฮะคนที่ฉีดไปแล้วเมื่อถึงระยะเวลาที่เหมาะสมก็ควรจะมารับวัคซีนเข็มกระตุ้นได้นะครับ
ด้านนายสมพงษ์แก้วสุรพลผู้สูงอายุที่เดินทางมารับวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะคะก็บอกกับทีมข่าวว่าการได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่มีประสิทธิภาพถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ค่ะยิ่งช่วงนี้ค่ะใกล้เทศกาลสงกรานต์นะคะถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีการจัดงานสังสรรค์แต่ว่าลูกหลานที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะลบมารวมตัวกันนะคะดังนั้นควรที่จะมารับวัคซีนแล้วก็ป้องกันตนเองให้มากที่สุดค่ะ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยมาจากหลายพื้นที่มาจากหลากหลายสถานที่ต่างจังหวัดมังไล่
อืม ค่ะ
ถ้าฉีดวัคซีนตัวเดียวเราถือว่าเป็น
มังก็ รับมาอย่างผู้สูงอายุก็ควรจะรับวัคซีนไว้ค่ะ
ทางเลือกที่ดีที่สุดไม่มีอย่างอื่นที่จะเลือกแล้วนะ แต่อีกอย่างหนึ่งเราต้องเลือก ไอ้วัคซีนที่ว่าให้มันมีประสิทธิภาพได้ดีที่สุด นี่วันนี้ผมอยากจะได้ชิโนฟาร์ม แต่ไม่ได้ก็ จำเป็นต้องฉีดดีกว่าไม่ฉีด ครับ ขอเชิญชวนให้ทุกคนไม่ว่าวัคซีนตัวไหนฉีดไว้ก่อน นะ แล้วก็ฉีดแล้วเราก็ไม่ใช่ประมาทเราก็ยังป้องกันอยู่ตลอดเวลา ใส่หน้ากากนะ ล้างมือบ่อยๆนะ
อย่างที่คุณลุงบอกเลยนะคะฉีดดีกว่าไม่ฉีดแน่นอน
อืม มันแหละค่ะ
นอกจากนี้ค่ะโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะคะก็ยังมีบริการไหมปลอดภัยสบายใจไม่ต้องลงจากรถค่ะนั่นก็คือ Moderna COVID Vaccine Drive Thru นั่นเองซึ่งเป็นบริการฉีดวัคซีน Moderna หรือว่าฉีดวัคซีนทางเลือกเฉพาะพี่น้องประชาชนที่จองไว้กับทางโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่โดยสามารถขับรถเข้ามาในจุดบริการแขกกับศูนย์บริการวัคซีนนอกอาคารแล้วก็แสดงคูปองยืนยัน
อืม ค่ะ อืม
จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะมาฉีดวัคซีนให้ที่รถเลยอย่างที่เห็นแล้วก็ให้รอสังเกตอาการโดยที่ทุกคนเนี่ยไม่ต้องลงจากรถนั่นเองค่ะนี่ลดความเสี่ยงได้นะคะแล้วก็สะดวกปลอดภัยด้วย
อืม อืม ก็เป็น นั่นแหละค่ะก็เป็นบริการไหมนะคะที่
อืม
ลดความแออัดด้วยแล้วก็ลดความเสี่ยงด้วยนะคะ
ใช่